เฮ็ดปลาปิ้งพี่น้อง ปลาปิ้งปลาปิ้ง ปลาเข็ง ค้างไว้แล้วมันนั่นนั่นแหม่เบิ่งแหน่เราก็เลยมาเฮ็ดไว้เห็นบ่ไข่พร้อมนะคะเห็นบ่ อืม ปลาเข็งเราสิหมัก ใส่เกลือแล้วก็สิปิ้งค่ะปิ้งปลาเข็งค่ะ เฮ็ดต่อเอาช้อนขูดอันนี้มันออกเกล็ด แล้วเราก็มาแบะค่ะ ขูดเกล็ดออก แบะครับพี่น้องนะ อืมครับ แบะปลา อ่ะ แบะย้านแต่ถูกไข่มันพังหม้องหัวมันก็สิ นั่นแน่ล่ะพี่น้องมันแข็งเนาะปลา เราก็สิเอามือใส่ อืมนี่ตั่ว อืมอ๋อถูกไข่แม่นบ่ถูกไข่เด้อพี่น้อง เสียดายเสียดายไข่มัน อืม แบะออกพี่น้อง เฮ็ดไว้เออ ไข่บ่ค่ะไข่ปลาเข็งนะจ๊ะ เลิศเห็นบ่คะแล้วเราก็ล้างค่ะพี่น้อง เราก็จะได้ปลาเข็งนะคะนี่จ้านี่จ้า นะคะ เราสิไปตากแดดก็ได้เป็นปลาเข็งแดดเดียวก็ได้นะคะเราสิอาบเกลือหมักแล้วก็สิเอาไปปิ้งก็ได้หรือไปนึ่งก็ได้ค่ะพี่น้องเฮ้ย ขอเฮ็ดต่ออีกก่อนเด้อค่ะค่อยว่ากันใหม่มันสิบ่แล้วเป็น แล้วแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว สองสี่หกหกตัวค่ะทุกคน ปลาเข็งค่ะแบะเรียบร้อย เห็นบ่ค่ะ เลิศบ่ <coughs> เป็นแดดเดียวก็ได้ มักปิ้งตัวนี้ก็ได้มักมันก็ได้แล้วแต่คนมักค่ะพี่น้องค่ะเฮ้ยไม่ใช่จังกินใส่ข้าวก่อนโอ้ยถึงข้าวปลา ล้างอีกรอบค่ะพี่น้อง เราสิไปมัก มักแล้วก็สิปิ้งสู่ผู้เฒ่ากิน นี่ มันเป็นแม่ยาแม่ยิงของข้าวเห็นบ่จ้าแจ่มแจ๊ะ ปากก็สะอาด ก็ถ้าอยากกินปลาสะอาดสะอาดเห็นบ่นี่สวยบ่คะ อืม ปลาเข็งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันเด้อพี่น้องนี่แหละครับปลาเข็งใครเห็นบ่จ๊ะ ว้าว เลิศบ่